เพื่อนบอกว่านอนกรนดังมาก เฮ้ย เธอไปเช็คหน่อยไหมอะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอก็แนะนำเป็นโปรแกรม SnoreLase ค่ะ เลเซอร์แก้นอนกรน ไม่เจ็บ ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ ใช้เวลาแค่ สามสิบ นาที ที่ APEX เท่านั้นค่ะ คือนอนกรนมานานมากแล้วค่ะตั้งแต่เด็กๆ เพราะเป็นกรรมพันธุ์
อืม
แต่ว่าพอเหมือนช่วงช่วงเนี้ยอ้วนขึ้นด้วย มันก็เลยเหมือนแบบรู้สึกว่าดังมาก
ดังมากเนี่ยขอถามก่อนนะว่ามีการแบบวัดยังไงว่าเอ้ยดังมากอะไรเงี้ยค่ะ
ก็มีนอนกับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไปไปหาหมอดูไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
ใช้ SnoreLab
ก็เท่าที่ดูส่วนใหญ่เป็นกรนแบบเบานะเป็นขึ้นว่า light ใช่ไหมคะกับ quiet ซะเยอะเนาะแต่ถ้าวันเนี้ยมันจะเยอะขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะทีเนี้ยวิธีการที่พอจะช่วยได้เนี่ยอย่างที่เรามีตอนนี้ก็คือเป็นการยิงเลเซอร์แก้ไขเรื่องการนอนกรนโดยที่เลเซอร์ค่ะว่าอ่าเวลายิงเข้าไปเนี่ยก็จะแค่รู้สึกแบบอุ่นๆภายในคอ
ใช่ค่ะ อ๋อนิดหน่อย อืม
โอเค เดี๋ยวเอิงจะขออนุญาตประเมินในช่องคอก่อนนะคะอ้าปากกว้างให้นิดนึงค่ะ ขอโทษนะคะอึ๊บ โอเค อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสามคะแนน เมื่อใช้ไม้กดลิ้นนะ ถ้าไม่กดลิ้นน่าจะอยู่ที่เกือบเกือบสี่เลย คะแนนที่เราประเมินนะคะ เรามีชื่อเรียกว่า Mallampati score เนาะ ก็คือจะเป็นคะแนนที่ใช้เวลาที่เราอะอ้าปากกว้างสุด ดูว่าเห็นแค่ไหน ในรายละเอียดของปากเนี่ยคือ score class หนึ่งเนี่ยคือดีที่สุด ก็คือเปิดปากปุ๊บเห็นหมดเลย มองทะลุไปได้เลย สกอร์ที่แย่ที่สุดก็คือคลาสสี่ก็คือเปิดปากปุ๊บจะเห็นแค่เพดานแล้วก็ลิ้นเลย จะไม่เห็นในรายละเอียดตรงกลาง แต่ว่าตัวเลเซอร์ตัวนี้ค่ะ เราสามารถที่จะขยับคลาสได้อยู่พอสมควร แต่ว่าเราจะต้องยิงอย่างต่อเนื่อง หลังจากยิงอันนี้ค่ะ ก็จะช่วยทำให้เสียงกรนเนี่ยดีขึ้น ถ้าเกิดว่าการนอนกรนของคุณลิ้นเนี่ยอยู่ในบริเวณคืออยู่ข้างบน มันสามารถที่จะเสียงหายไปเลยได้ แต่ว่าบางท่านจะมีปัญหาว่ากรนมาจากในจมูกไหม หรือว่ามาจากกล่องเสียงข้างล่างไหม ถ้าเป็นลักษณะเนี้ยอาจจะแค่ช่วยให้ดีขึ้น อ่า ที่เหลือก็คืออาจจะต้องไปแก้ไขในวิธีการอื่นๆต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะทำเสร็จแล้วค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ อุ่นๆ แล้วก็จะรู้สึกเหมือนป๊อปแปะในปากจั๊กจี้นิดนึงค่ะ เดี๋ยวอีกสองวีคนะคะมา follow up ต่อค่ะ